สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft อยู่ในมินิเกมที่ชื่อว่าอะไรนะ Survival Game ครับ SG นั่นเอง อ้าว อ้าว เป็นคนดูเฉยเลย เป็นคนดูเหรอ ฮับได้ไหม เซิร์ฟนี้ ฮับได้ใช่ไหม โอเค เราจะฮับออกไปนะฮะ เราเข้าไอ้นี่ดีกว่า ก็ต้องรอนะ รอผู้เล่นเลย เนี่ย กว่าจะเสร็จเนี่ย ผู้เล่นมีนิดเดียวอ่ะ ดูดิ เอ๊ะ เป็นคนดูอีกละ ก็ไม่ได้นะ 5 minute เหรอ อีก 5 นาที ก็ไม่อยากเสีย 5 นาทีไปเปล่าๆนะฮะ แล้วก็ทำการทับไปก่อน 5 นาทีเริ่มหมอ no เฮ้ยเอ้ยเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้แหละเซิร์ฟนี้แหละ ด่านนี้แหละ อึ๊บอึ๊บไปหากล่องเลยได้ไหมอ่ะ โอ้ คนดูอยู่แล้ว What the โอเค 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 เราเล่นเซิร์ฟอื่นที่ไม่ใช่อันนี้ดีกว่า นะฮะ เราเบสวอลเล่นไม่ได้ เล่นอันนี้แหละ เออ ครับ โห เสียไปเลย 1 นาที เอา 1 นาทีคืนมา เอา 1 นาทีที่ตอนนั้นคืนมา โอเค เราจะจึ๊บ เราอ้าวโอเค เราจะกดตรงนี้นะครับ ขี้เกียจไป register ตรงกดนี้ กดนี่ไปเลย ง่ายดี นะฮะ โอเค เข้ามาแล้วเราเล่น Mini War กันดีกว่า โอเค เกือบกดออกแล้วไงล่ะ โอเค เข้ามาแล้วโอ้ดอกรัน เอ้ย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 จากเพชรเหรอ จากเพชรหรือว่าไง เก็บหมดอะเก็บหมดอะจังหวะนี้เก็บหมดเลย Emerald Fire I set the fire นี่นะเล่นนี้ไปเลย กันไฟ เล่นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ เข้ามากันดีกว่า จะมีคนเล่นไหมเนาะ ขอให้มีคนเล่น ทัด NPC แต่ NPC เหรอ นี่เหรอ เต็ม ว่าไงนะ โอ้ยทำไมต้องเต็มตอนนี้อ้าว เฮ้ย มีอะไรอ่ะ ไม่ เรากดเข้ามั่ว กี่นาทีแล้ว โอเคเราออกมาแล้วใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรที่เล่นได้นอกจากบอลสกายกับมินิวอลแล้วครับ เฮ้ยมินิวอลเล่นกี่คน player ไม่มีสักคน เอ้ยเอานี้แหละ เอานี้ก็ได้เอา ผู้เล่นมี10 คน ก็ลองไป ลองให้มันรู้ไป4 นาทีแล้วโอ้ไม่ เอา4 นาทีที่เหลือคืนมา โอ้ยต้องมารออีก ไปออก ไม่อยู่ละ มินิเกมที่เล่นได้เอาคนที่เยอะที่สุดอะเยอะที่สุดเลย เยอะที่สุดเลยอะ เยอะสุดเท่าที่จะทำได้อันนั้นมีแค่2 คนไม่ใช่10 คน What ดูผิด โอเค ก็ถือว่าพาเข้ามาชมแมปแล้วกันนะ อ๋อ แจก IP ด้วยนี่ โอเคนะเราจะไม่เล่นอะไรนอกจากมาชมแมปนะฮะ นี่ ชมเซิร์ฟลัคกี้ ลอตเตอรี่บ็อกนะอุ้ยอะไรเนี่ย โอ้เต็มเลย นี่เราพาเข้ามาชมแมปเฉยๆนะฮะ แล้วเราจะแจก IP กัน โอเค ตรงนี้เสียดายสร้างไว้แต่ไม่มีคนมา ไป Nether ได้ไหม ผมติด อะไรสักอย่าง โอเคเราพามาชมแมปกันแค่นี้นะฮะ เอ๊ะชมอีกดีกว่า ยังเหลืออีกกี่นาที8 นาทีใช่ไหมโอเค มาต่อ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะทำการแจก IP นั่นเองนะฮะ คือมินิเกมเล่นไม่ได้สักอัน ลืมเล่นมินิเกมฮอตล็อก คลิปหน้าละกัน นี่นะฮะ โอเค ชมต่างๆนานาเสร็จแล้ว ทำไมไอ้นี่ skin เหมือนเราไม่ เฮ้ยเพชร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 เอามาเพชรมา แจกเพชรแจกเพชรแจกเพชร ใช่แจกเพชรหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมอยากได้ เก็บมา แจกโล่อุ้ยเอามาอีกเอามาอีก เอามาอีก เอือมันผลักออก โอเคเก็บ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 แจกยังไม่เสร็จอีกเหรอ เก็บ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  มันเอาไว้ทำอะไรดู โอเคก็ไปแค่นี้แหละแค่พาเข้ามาชมแมปเฉยๆนะ เดี๋ยวคลิปหน้าแจก IP แน่นอน รอเลย โอเคครับสวัสดีครับ